หมูมาคูณสิบครับผมทุกคนสิบล้านเท่าไหร่โอ้โหร้อยล้านร้อยล้านแตกร้อยล้านแตก อุ้ยไม่มีเหรียญฟ็อกซี่ที่ไม่อยู่ เก้าสิบไปเก้าโอ้โหเก้าสิบล้าน โอ้โห โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Coin Master อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้เราก็จะมาจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็อยู่บ้านนี้นะครับก็วันนี้เราก็จะมาเลื่อนบ้านนะครับทุกคนเราตอนนี้เรามี ห้าสิบ spin เลยนะครับก็ทั้งหมดร้อย spin นะเออเรากดคูณห้าไปเลยครับทุกคนโอ้โหหมูมาคูณห้าก็อย่างนี้สิเพื่อน ก็ประมาณ ห้า เอ็ม ถ้าได้ตอนนี้เรามีฟ็อกซี่เราอยู่นะครับฟ็อกซี่เราจะช่วยขุดแร่ กล่องทองคำมาแล้ว โอ้การ์ดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้โอ้ได้การ์ดใหม่มาแล้วทุกคน โอเค ฟ็อกซี่ขุดมาเพื่อน ปึ๊บได้อะไรเอ่ย เก้าหมื่น โอ้โหได้น้อยเกิน โอ้โห น้อยจัดเลยคูณห้าเนี่ยได้ สอง เอ็ม เองตายเถอะ หูสิบล้านเพิ่งมาดูดิ โอ้โหสองร้อย spin โอเคสิบล้านรอพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะขุดไปหา น้องเจฟน้องเจฟ โอ้โหมีมีถึงคูณยี่สิบครับทุกคนตอนนี้ เราคูณสิบพอแค่นั้นก็พอแล้วคูณสิบก็พอแล้ว โอเคสร้างก่อนครับ เร็วๆสิเพื่อนเร็วๆสิเพื่อนคูณสิบไปโอ้ หมูมาดิ โอ้โหโล่ หมูจ๋าหมูมาคูณสิบครับผมทุกคนสิบล้านเท่าไหร่โอ้โหร้อยล้านร้อยล้านแตกร้อยล้านแตก อุ้ยไม่มีเหรียญฟ็อกซี่ที่ไม่อยู่ เก้าสิบไปเก้าโอ้โหเก้าสิบล้านโอ้โหเก้าสิบล้านโอ้โหเก้าสิบล้าน โอ้โหเก้าสิบล้านทุกคน โอ้โหร้อยล้านโอ้โห โอ้โหอีกแล้วโอ้โหร้อยสิบล้านแตกไม่น่าเชื่อ โอ้โห ด่วนเลยครับด่วนเลยครับสร้างด่วนเลยครับทุกคน มีร้อยยี่สิบล้านโอ้โหมือสั่นมือสั่น โอ้โห ร้อยล้าน โอ้โหสร้างรัวๆครับ เอาหน้าโดนปล้นไป ไปครับไปแล้วบ๊ายบายแล้วครับ ไปแล้วครับทุกคน โอเคมาออสเตรเลียแล้วครับผม เร็วสิเพื่อน ปิดปีไป โอเค โอ้ยเหลือเก้าสิบเอ็ดล้าน โดนปล้นไหมเนี่ย ไปแล้วสิบเซนครับตอนนี้ โอ้ไม่มีการใหม่เลยไปแล้วสร้างรัวๆครับ จะเลื่อนปะวะ สิบล้านน่าจะเลื่อนครับทุกทุกคน เปล่า โหแบบว่าร้อยล้านแตกอ่ะเป็นไปไม่ได้ ว้ายโดนปล้นครับสิบห้าล้านหมดตูดเลยใครมาอาจปล้นฉันเนี่ยไอ้งามไส้ ไปคูณหนึ่งไปก่อนครับตังค์ไม่น้อยโหโดนไปยี่สิบล้านอ่ะตีไป โอ้โหโดนไปแปดล้านโอ้โห โดนไปแปดล้านทุกคน รอก่อนจิ๊บน้องจิ๊บอีกแล้วเหรอ จิ๊บอีกแล้วเหรอ น้องจิ๊บอีกแล้วเหรอ หมูมาดิเพื่อน โอ้โหน้องจิ๊บเงินตกแล้ว วันนี้เราจะเลื่อนให้ได้ครับบ้านอีกหลังหนึ่งครับ โหไม่น่าเชื่อ นี้เราเหลืออีกซ่อมอีกหกครั้งเจ็ดครั้งครับคูณสิบไป คูณสิบไป ก็มาสิครับ ขอหนึ่งทอมาโอเคคูณสิบยังได้ครับก็ยังมีหนึ่งที โอ้โหติดโล่ ซ่อมวะไอ้งามไส้ โอ้โหดูดิหกล้าน โอเคได้กล่องฟรี ได้ไหมไม่ยังไม่ได้ครับอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหห้าล้าน รอดรอดใจซะเหลือเกิน ห้าล้าน หกล้านแล้ว หกล้านยังไงครับ หมูจะมาไหม หมูจะมาไหม หมูจะมาไหมจะได้เลื่อนไหมวันนี้จะได้เลื่อนไหมในวันนี้ หกสิบ หกสิบเอ็ดล้าน หมูจ๋า หมูลูกพ่อเมื่อไหร่จะมา หมูโอ้โหไม่พอโอ้โหโอ้โห รับได้ไหมเนี่ย อืมไม่ได้เสียดายอ่ะสปินหมดแล้วทุกคนโอ้โห แย่จังเสียดายเลย บ้านพังแน่เลย โอ้โหอีกสองครั้งอ่ะคือแบบว่าเราได้เลื่อนบ้านแล้วอะแต่สปินเราหมดอ่ะสปินมันไม่เต็มใจให้อ่ะ แล้วกดคูณสามได้ครับขอหนึ่งพอมาสิบเอ็ดล้าน ตีเรือไป โอ้โหติดโล่อีก <laughs> อะไรกันเนี่ย ได้อะไรเอ่ย โอ้สามล้าน นิดเดียวอีกครั้งเดียวเท่านั้น จะพอไหม ไม่พอครับทุกคนได้หมูพอดีโอเคคูณสามพอดีนะจ๊ะ โอ้โหแบบว่า เยี่ยสุดท้ายทุกคน คูณสามหน่อยๆครับ โอ้โหไม่มีเหรียญ สิบเก้าล้านโอเคเลื่อนแล้วครับเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้าน โอเคเลื่อนแล้วครับทุกคน เลื่อนแล้วจ้าเลื่อนแล้วจ้า เดี๋ยวได้กล่องอีก เร็วๆสิเพื่อนโอ้โหเราก็โดนปล้นหรอกเนี่ย นั่นไง โดนปล้นไปสิบล้านงามไส้ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน โอ้ ผ่านแล้วจ้าไปแล้วจ้า บ๊ายบายออสเตรเลียนะจ๊ะ มาถึงโคลัมบัสนะครับทุกคน เกตจะเป็นละหมดพอดีอะ <laughs> โอเคนะครับก็นะครับใครที่อยากได้ลิงก์ก็ ลิงก์ แจกสปินฟรีอยู่ข้างใต้นะครับกดเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับนี้นะครับผิดพลาดกับบันไดขออภัยงานที่นี้ด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปละ